สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนูเส้นอีกแล้วจ้า วันนี้ตอนนี้เส้นทานเส้นรัวๆ แต่วันนี้ได้อ่าเป็นขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นปลาจ้า วันโอ๊ยเจ็บตาวันนี้เราก็มาทานเส้นเหมือนเดิมนะคะทุกคน มาแซ่บๆด้วยกันกับบ้านไร่เลยนะคะ แล้วก็จะมีวันนี้ผักก็คือทำผสมกับไอ้ มันจะมีถั่วงอกแล้วก็ กะหล่ำแล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็ อะไรนะ ต้นหอมแล้วก็มีถั่วนิดนึงค่ะ แล้วก็แล้วก็มีนี่ แล้วก็มีแคบหมูตัว ประดับ <laughs> ตัวชูโรง ขออนุญาตไปทานกันนะคะแซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคนไปเลยนะคะ น้ำยาเผ็ดกำลังดีเลยนะคะทุกคน นี่ตีนไก่ ตีนไก่ ต้มเปื่อยแล้วมันเล็กมากเลย <laughs> ต้มเปื่อยมาก ตีนมันเล็กด้วยเลยค่ะ นี่ ขอขยำเข้ากันก่อนนะคะ นี่แซ่บๆด้วยกัน อืม ทำไอ้ไวไม่ได้เดี๋ยวมันล้น นี่ น้ำยาป่า น้ำยาป่าตีนไก่ยั่วๆเลย อืม พรุ่งนี้วันหยุดค่ะ พรุ่งนี้ทานทั้งวันเลย ทำหม้อหนึ่ง ทำหม้อหนึ่งได้นอนทาน นอนทานทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นคนที่ชอบขนมจีน นี่ โอ้ยหอม หอมน้ำหอมไอ้ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร กระชาย อืม ไปนะคะเพื่อนๆ เอาไปทิ่มถูกตีนไก่ ตีนไก่ต้องใช้มือนะคะทุกคน นี่ แซ่บๆด้วยกันแหละ อืม อืม เผ็ดกำลังดี อืม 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 ผักอยู่ข้างล่าง อืม อืม ตีนไก่มันเล็กเสียเวลากับการแทะตีน เวลาไปเยอะละ อืม อืม เอาตีนไว้แทะทีหลัง ดูถั่วงอกบ้านนี้ เส้นยาวมาก เกือบเท่าฝ่ามือ กินทีกลัวกระเด็นใส่ตา ถั่วงอกกินผสมไม่ได้เดี๋ยวกระเด็นใส่ตา อืม อืม <coughs> สำลัก อืม ที่หลับตาไม่ใช่อะไรเพื่อนๆถั่วงอกมันยาว กลัวน้ำกระเด็นใส่ตา ตีนไก่มันเล็กขี้เกียจแทะเพื่อนๆ เวลาหมดแล้ว ตีนไก่เล็กแล้วมัน เวลามันเปลืองแล้วเอาไปแทะทีหลังดีกว่า ยังไงถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมมาเจอกันคลิปหน้าว่าบ้านไร่จะทำอะไร นะคะ พรุ่งนี้วันหยุดจ้า แล้ว อันไหนที่ทำไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ